อีโคคาร์มาแล้วเริ่มต้น 3,000 ที่นี่เลย มาค่ะ วันนี้จีน่าอยู่ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ มาดูอีโคคาร์สายประหยัดกัน เอางี้นะ วันนี้ให้งวดเริ่มต้นที่ 3,000 แค่นั้นพอนะคะ งวดเริ่มต้น 3,000 งบจะมีคันไหนบ้าง มาโดนกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยคันนี้จะเป็นของ Mazda ทั้งหลายนะคะ ซึ่งงบเริ่มต้นที่ถ้าอยากซื้อสดได้เลยนะ คันนี้ 179,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 3,000 รถสวยมาก สีแดงนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบสีแดงนะคะ มาดูที่สีฟ้าหรือว่าสีขาวได้เลยนะคะ มีทั้งหมดนะคะ หรือจะเป็น Honda Jazz ที่เป็นตัวเรือธงตัวท็อปคันนี้ได้เลย ซึ่ง Honda Jazz คันนี้เป็นท็อปสุดเลย คันนี้นะคะ ห้ามพลาดบอกเลยว่าหั่นราคาครึ่งต่อครึ่งและสมรรถนะดีมาก ย้ำนะคะ Honda Jazz คันนี้เป็นรถยนต์ที่หายากในเวลานี้แล้วนะคะ เดี๋ยวราคาขึ้นแน่นอนรอดูสิ มาดูกันต่อกับนิสสันมาร์ชค่ะนิสสันมาร์ชรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถูกและดีด้วย คันนี้กระปุกกระปิกน่ารักดั่งเจ้าชายกบแบบนี้นะคะ บอกเลยว่างวดถูกมาก เริ่มต้นที่ 5,001 เท่านั้นเอง แต่ว่าปีใหม่อีกด้วยนะคะ เข้ามาทดลองขับหรือเข้ามาดูรถได้นะ ย้ำนะคะว่าเครดิตดีออกรถ100เดียวค่ะ ยาริสคันนี้ 399,000 ค่ะ สีเขียวมะนาวนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ น่าค้นหามากกับดีไซน์ที่สวยงามและปีใหม่วิ่งน้อยอีกด้วยนะคะ อย่าลืมนะ คันนี้อยากจะบอกว่าได้ขับฟรี 90 วัน และตัวดอกเบี้ยพิเศษให้อีกด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่เพียงแค่คันนี้เท่านั้นที่ได้ดอกเบี้ยพิเศษ ท่านใดที่เครดิตดีมาได้เลยค่ะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษจัดให้ หรือใครที่ไม่มีเครดิตมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามีแคมเปญสำหรับพี่ๆที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตอยู่แล้วนะคะ เข้ามาหาเราที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ไปหนทางยังอีกยาวไกลค่ะ มีรถอีกเยอะเลยที่พอไม่ทันเลือกตรงนี้เนี่ยรับประกันหลังการขายให้นานสูงสุด 2 ปี ก่อนปล่อยรถเนี่ยตรวจเช็คให้มากกว่า 220 จุดทั่วคัน มาตรฐานเดียวกับมือหนึ่งเลยนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นรถ PPV หรือว่ารถที่เป็น segment ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างเช่น Toyota Camry หรือว่า Pajero คันนี้นะคะ ใครที่ชอบได้เลยนะ นอกจาก Pajero เลยจริงๆนะจีน่ามี Fortuner ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่สาขานี้ หรือว่าใครที่อยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษแจ้งได้เลย รถแต่ละคันมันมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันค่ะ อย่างเช่น Camry คันนี้ตัวท็อปสุดเครื่อง 2,000 ซีซี หลายๆท่านถูกใจแน่นอนเพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยมีแตะเกือบล้านแน่นอนแต่วันนี้นะคะ เอามาขายให้งบเหลือเพียงแค่เท่าไหร่ TikTok ให้ทาย คันนี้เหลือแค่ 399,000 พี่คะได้ Camry ตัวท็อปไปพร้อมกับแล้วก็สวยมากๆอีกด้วย พระเจ้าอยากจะตกใจราคามากเลย คันนี้ Toyota Vios ให้ทายอะไร คันนี้หลักแสนต้นๆ งวดแค่ 4,000 เท่านั้นเองกับ Toyota สีเทาแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถยนต์ที่ใช้งานสะดวกสะดวกนะคะได้เลย ย้ำนะคะว่าเราออกได้ทุกเครดิตทุกอาชีพ เมื่อกี้เป็น Vios ตัวเก่าใช่ไหมรุ่นหน้าเก่านะคะ แต่ใครที่อยากได้หน้าใหม่ๆ ก็อย่างเช่นคันนี้ได้เลยนะคะ สวยงาม Toyota Vios คันนี้แล้วไม่แพงด้วยคันนี้ 200,000 ในงบ 200,000 เท่านั้นเองค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ100เดียวได้ทั้งร้าน มีเงิน100เดียวแบงค์แดงใบเดียวเลือกเลยทุกคันนะคะ สิทธินั้นเป็นของท่านทันที อันแน่คันนี้มาอีก segment ใหญ่อีกแล้วนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลย Altis ค่ะ ใครที่อยากได้รถเครื่องใหญ่ๆ แน่นๆ นะคะ ขับดี ขับเร็วนะคะโตโยต้าตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ คันนี้จัดไปได้เลย แล้วคันนี้เนี่ยเครื่อง1,800งบแค่ 200,000 คุ้มไหมจีน่าว่าคุ้มมากๆเลยนะ รถไม่แพงเลยช่วงนี้นะคะ เป็นการคืนกำไรสู่ลูกค้าแล้วกันค่ะ เข้ามาหาเราที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มีรถยนต์ให้ท่านเลือกมากกว่า 200 กว่าคันเลยนะคะอย่างเช่นคันนี้ก็จะเป็น Suzuki Ciaz นะคะ ใครที่ชอบสายถูกสายคุ้มนะคะเฮ้ย Ciaz ก็ขับดีนะ ยังไงเข้ามาลองคุยกันได้เลยนะคะ ใครไม่ชอบ Ciaz มาแวะกันที่ Ford นิดนึงนะคะ Ford Fiesta คันนี้นะคะ คันนี้โอ้โห ราคาโดนใจเหมือนกันนะคะ ผ่อนงวด 3,000 นะคะ ถ้าใครอยากซื้อสดเนี่ยไม่บวก VAT เพิ่มไม่คิด VAT เพิ่มนะคะ พิเศษเฉพาะพี่ๆออนไลน์ทุกท่านเลย 159,000 บาท สีสวยด้วยนะ แล้วดูสเกิร์ตแต่งรอบคันนะคะ สวยงามมากๆ เดิมทั้งลำ แล้วเป็นแฮชแบ็กด้วยแฮชแบ็กเนี่ย เวลาเก็บของเนี่ย เก็บของง่ายจูของง่ายค่ะพี่อันนี้ก็เซียสนะ แล้วนอกจากนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ ใครที่ไม่ชอบสีเทานะคะ อยากได้สีขาวตัวเก่านะคะ ก็คันนี้เลยนะคะโฉมเก่านะคะ งวดถูกเป็นพิเศษเลย ใครที่ต้องการรถยนต์สไตล์แบบนี้นะคะ มาหาที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ ย้ำอีกทีว่าเราส่งฟรีทั่วไทย ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างฟรีหมดพี่ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกจีน่าไปหาได้หมดเลยนะคะ add ไลน์ที่ศรีรุ่ง 99 หรือว่าโทรหาเราก็ได้ค่ะ ปรึกษาเราได้เลยทุกเงื่อนไขทุกเครดิตทุกอาชีพมาหาเราได้เลยค่ะ รถสวยคุยง่ายขายถูกที่นี่เลยค่ะ บอกเลยว่า service ดีแล้วก็พร้อมเปย์ให้ทุกอย่างเลยค่ะ มาหาเรานะคะ